สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานเรา V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยง ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่ข่าวคริปโต 2024 นะ อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 410 นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวนะ สาเหตุที่ตลาดร่วงแรงแบบยับๆนะ จาก Mt.Gox นะ Mt.Gox ก็จะเป็น Exchange เมื่อสัก10กว่าปีที่แล้วที่โดนแฮ็กแล้วก็ ความเสียหายก็เป็นล้าน BTC เลยนะ ตอนนั้นนะเยอะมากๆเลยนะ แล้วตอนนี้เขาก็เท 47,000 นะ 47,200 BTC ทำให้ตลาดร่วงเลย ความกังวลนี้ก็อยู่มาประมาณสักเป็นเขาเรียกว่า ช่วงปีนี้หลายเดือน หลายครั้งมากเลยนะ 3-4 รอบเกือบในที่สุดก็เทครั้งแรกนะ 47,200 BTC เนี่ยก็ร่วงแบบรูดหลังจากที่มีข่าวเคลื่อนย้าย BTC นะ ก็ทำให้เทแรงวันนี้ก็เทจริงๆนะ จากสัก 4-5 วันที่แล้วประมาณ 63,000 วันนี้ก็ร่วงมาถึง 53,000 นะ 53,000 นี่ร่วง 53,485 เลยนะร่วงแบบยับยับแรงจริงๆนะถึงเป็นขีปนาวุธเลยนะ วันนี้นะอ่ะไปดูตลาดตอนนี้ก็ดีดกลับเล็กน้อยนะ อยู่ที่มันก็แทบจะไม่ดีดกลับเท่าไหร่นะอันนี้ก็ 54,200 ก็คนก็กูรูก็บอกอาจจะร่วงถึง 50,000 นะ หรืออาจจะหลุดไปก็ได้ต้องรอดูนะ ต้องดูเส้นนี้ เส้นนี้จะไม่ตกใจต้องเส้นนี้ โอ้โหเส้นนี้แบบร่วงแบบยับยับจริงๆเนี่ย อันนี้คือ 4-5 วันที่แล้ววันแถววันที่1นะอันนี้นะ แถววันที่1วันที่2นะ63,000วันนี้ 53,000ร่วงเกือบ10,000 ดอลลาร์นะ ภายใน 4-5 วันนะ รุนแรงมากอ่ะไปดูตลาดคริปโตนะ Altcoin Binance นะ โอ้โห BNB 489 นะลด 11% วันนี้ก็ลบบวกเกือบ 10% หมด BTC 54,326 นะลบ 6.6% Ethereum 2,879 หลุด 3,000 แล้วนะ ลบ 9% นะ Solana 125 นะ 115.5 ลบ 6% PEPE เริ่มกลับมาสภาพเดิมนะ <laughs> เริ่มเหมือนรีกลับ คนบอกว่ารีกลับไป 4 ปีที่แล้วมันก็ไม่ถึงขั้นนั้นนะ แค่ตัวที่ลงก็จะเป็นเอาคอยส่วนใหญ่ BTC ก็ไม่ร่วงเท่าไหร่พูดถึงนะ เพราะต้นปีก็ มกรา กุมภาเนี่ยก็ยัง 42,000 40,000 อยู่นะ ตอนนี้ก็ยัง 55,000 ก็ถือว่ายังแรงอยู่นะ อ่ะ PPE ลบ 15% เรียกว่า 800แล้วกัน NOT นะก็ร่วงจนได้นะ ลบ 18% XRP 0.4 ลบ 11% ARB นะ 0.59 นะ ADA เนี่ย 0.326 นะ หาเงินมาเติมพอร์ตกัน โอ้วันนี้ก็ Dogecoin ก็หลุด 0.1 แล้วนะอยู่ที่ 0.95 นะ ก็จะมีเหรียญที่ขึ้น สวนตลาด GFT นะพวกนี้ชอบสวนตลาดอะ 0.022 นะ 1 บวก 15% นะ แล้วก็ CREAM ตัวนี้ไม่รู้นะเกี่ยวกับอะไรนะ 49 ดอลลาร์บวก 10% นะ แล้วก็อีกหลายๆตัวไอ้ตัวนี้ก็ยังแข็งอยู่นะ BNX นะเจ้าถือว่าไม่ปล่อยเลยนะ ฝั่งนี้ก็ร่วงแรงต่อเนื่องนะ ร่วงแรงนะ ไป ดูกันนะ วอลุ่มการซื้อขายนะนี่ก็คล้ายๆข้างบนแต่เพิ่มตัว Dogwifhat ร่วงมา 1.6 แล้วนะ แล้วก็ หลายตัวนะ แล้วก็ future นะ future โอ้บวก 3 ตัวนะ USM Future RONT นะ 0.8 นะ แล้วก็ BTC ตัวนี้นะ มันน่าจะเป็น future เดือน 6 หรือเปล่าไม่มั่นใจนะตัวนี้นะไม่รู้ future อะไรนะ แล้วก็ BNX นะ แล้วก็ SFP นะ CHR นะ อื่นๆตามมานะวันนี้ก็ร้อนแรงเลยทีเดียวนะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ตอนนี้ ใต้คลิปวิดีโอก็จะมีลิงก์สมัครเหมืองขุดคริปโตลงทะเบียนวันนี้รับ10 US DigiMiner Cloud Mining นะลงทะเบียนวันนี้รับ10 US สามารถเอาไปซื้อกำลังขุดต่อได้นะ ตัวนี้ค่อนข้างโอเคนะ ไม่รู้โปรว่าจะถึงเมื่อไหร่เว็บเทรดคริปโตอันดับ1เว็บเทรดคริปโตอันดับ2ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงการจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆเจอกันใหม่อีกหน้านะครับบ๊ายบาย